ผัดหมูอีกแล้ว ไม่รู้สิเฮ็ดอีหยังกระทะค่อยก็เลียนแลนแลนแท้ คือสิแลนแท้กระทะกะ โอเค ใส่ได้ ใส่บักนาวก่อนต้มยำ แซ่บบ่น้อ ชูรสชูรสยังไม่ได้ใส่นี่นะ ชูรส ชูรสรสดี รสดีรสดี ยี่ห้อรสดี เกลือเกลืออยู่ไหน เกลือ2 ช้อนเลย น้ำปลาอีก โอเค ปิดไฟได้ปิดไฟได้ แซ่บอีหลีหรอ กับข้าวเราวันนี้ ผัดหมูสามชั้น โอ้ยาหมองก็แสบแท้ นึกว่าพริก นึกว่าไฟโอ้ ยาหมองอะไรจะแสบกว่านั้นยาหมอง ยาหมองจีน ต้มจืดจะไม่ไปถึงไหนเลย กระดูกหมู หัวไชเท้า ว่าจะไม่ต้มก็บ่มีหยังต้มเนาะต้มหัวไชเท้าอีกแล้ว ยังบ่ทันเปื่อยเลย โอเค โอ้ ผัดถั่วงอกต่อ หมูสับนิดหน่อย หมูสับนิดหน่อยพอ ใส่เยอะ ไม่ค่อยกินกัน เปื่อยแล้ว พอแล้ว โอเคโอเค ผัดถั่วงอกค่อย อันนี้เปื่อยไหม พอแล้ว เละแล้ว เลยหัวไว้ กระดูกหมู โอเค ผัดกะเพรา หมูสับ กุ้งปลาหมึก วันนี้แม่ครัวอารมณ์ดี ทำกับข้าวเยอะหน่อย ผัดมะเขือยาว ผัดมะเขือยาว ไข่เจียวผัดผักอีกนะเนี่ย โอ้โห กินบ่หวาดบ่ไหวเด้อ สิบอกให้ แซ่บเนาะ กะเพรา ลืมใส่พริก เจ๊กกินได้บ่ เผ็ดแท้ สิกินได้อยู่มั้ง ซิมก่อน แซ่บบ่ ใส่ได้อยู่ ใส่น้ำตาลแหน่หน่อยนึง ใส่ได้อยู่หน่อยนึง โอ้ย ใส่ซีอิ๊วหน่อย โอ้ย กะเพราลงไป โอเค ปิดไฟได้ ดูมันไข่เจียว ไข่เจียวแปดลูกนะวันนี้ เจียวเท่าไหร่ก็บ่พอดอกไข่ ผัดคะน้า โอ้ ไม่ใช่ กวางตุ้ง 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 โอ้ จานคือใหญ่ สิกินได้บ่ โอเค ไข่เจียว ปิดไฟได้ โอเค ปิดไฟได้